สวัสดีครับพบกับบ่าวศักดิ์อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ วันนี้บ่าวศักดิ์จะพามาดูเคล็ดลับวิธีทำความสะอาดกระจกรถยนต์นะครับผม เวลาฝนตกหนักๆทัศนวิสัยนะครับผมจะไม่ดีไม่สามารถมองเห็นได้ชัดในระยะใกล้หรือว่าไกลนะครับผม วันนี้บ่าวศักดิ์ก็มีเคล็ดลับว่าทำยังไง ให้น้ำไม่เกาะกระจก ใสปิ๊งหรือว่าเวลาฝนตกหนักมากๆสามารถมองเห็นได้นะครับผม เรามาดูวัสดุที่เรามาทำอ่ะมีแค่สองสามอย่างเองครับผม อ่าก็มีน้ำเปล่านะครับผม มีสบู่นะครับผมเป็นสบู่นกแก้วนะครับผม หนึ่งก้อนแล้วก็มีผ้า ผ้าไมโครหรือว่าผ้าเช็ดกระจกนี่แหละครับ อ่ะเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ ดูนะครับอ่าเราจะนำสบู่นกแก้วเนี่ยนะครับ มาชโลมลงในน้ำ ให้เปียกหมาดๆนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ไปชโลม กับกระจกรถยนต์ นะครับผม สักครู่นะครับผม ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างทัศนวิสัยต่างๆมันก็ไม่ดี นะครับผม เอาละหลังจากนี้เราก็ใช้สบู่นกแก้วเนี่ยนะครับ ชโลมนะครับผม ชโลมไม่ทั่วเลยครับเพื่อนๆ ชโลมไม่ทั่วเลย ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับผม โอเคครับด้านนี้ นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับผม ก็ทำเหมือนเหมือน เหมือนกันนะครับผม ชโลมไม่ทั่วเลยครับเพื่อนๆ โอเค หลังจากเราชโลมทั้งสองด้านแล้วนะครับผม ตอนนี้บ่าวศักดิ์ก็ชโลมไม่ทั่วแล้วนะครับผม หลังจากนั้น เราจะทิ้งไว้สัก หนึ่งนาทีหรือว่าประมาณสองนาทีนะครับผม เราถึงจะเอาผ้าไปเช็ดนะครับผม สักครู่นะครับผม นี่ประมาณ สองถึงสาม นาทีเราก็มาเช็ดนะครับ ที่เราเช็ดสบู่ไว้นะครับผม เช็ดให้ทั่วเลยครับเพื่อนๆ ใช้ผ้านะครับผม ชุบน้ำเพราะมันหมาดนะครับผมแล้วมาเช็ดนะครับ อ่านะครับเริ่มออกแล้วนะครับผม ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆใช้ผ้าหมาดๆเช็ดนะครับ เช็ดให้ทั่วเลย นะครับผม สักไปเช็ดนะครับ โอเค เห็นไหมครับเพื่อนๆ เช็ดให้จนคราบสบู่ที่เรา เช็ดไว้นะครับเคลือบไว้ออกให้หมดนะครับผม เช็ดให้หมดทั้งสองด้านนะครับ ครับเพื่อนๆเช็ดวนไปนะครับผม ตอนนี้กระจกก็เริ่มสะอาดนะครับผม เห็นไหมครับ ลื่นมากเลยครับผมเพื่อนๆ หลังจากเราใช้สบู่นกแก้วนี่แหละมาถู มาเช็ด เคลือบบนกระจกข้างหน้านะครับผม ใช้ผ้าแห้ง <coughs> เช็ดให้สะอาดนะครับผม เห็นไหมครับ โอเค <coughs> แล้วเรามาทดสอบดูนะครับผม ใช้น้ำ ที่เรา ใส่ภาชนะไว้ลองราดดูนะครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ น้ำไม่เกาะเลยครับเพื่อนๆไม่เกาะเลยครับผม น้ำไม่เกาะเลยครับ โอ้เป็นอะไรที่ว่า Amazing มากครับผม เพื่อนๆลองไปทำดูได้นะครับผม เพื่อทัศนวิสัยในการขับขี่ของเราเวลาฝนตกหนักๆเม็ดฝนหรือว่าน้ำฝนจะได้ไม่เกาะกระจก สามารถมองเห็นได้ไกลๆนะครับผม เห็นไหมครับใสวิ่งเลยไม่มีเม็ดน้ำเกาะเลยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆคนไหน อยากจะทำก็ลองดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้
ขอเจริญพรพ่อแม่พี่น้อง
บ่าวศักดิ์ขอ
อีกครั้งหนึ่ง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เราก็ทราบแล้วนะตามที่ประกาศไปเมื่อวาน
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
วันนี้ เช้านี้